ผลิตภัณฑ์แซ่บๆนะคะจากฟาดฟูด
ถูกต้องครับ
ของวดีและโอป้าเองนะคะ
ไม่ได้ ซัดมานานแล้วครับมาฮะแจ่วปลาร้า
อันนี้คือแจ่วปลาร้านะคะ
เอาตอนมาด้วยเลยบวกตอนมาด้วยเลยครับแจ่วปลาร้าละนวลจริงนะฮะการันตีความแซ่บครับว่าเต็มปากลุยฮะ
แซ่บนัวแล้วมีต่อน ติดตู้เอาไว้นะคะเก็บในตู้เย็นได้นานเป็นเดือน
อร่อยมาก
กินกับ ผักสด
สุดๆ
ไก่ย่างข้าวเหนียวปลาทอดปลานึ่งได้หมดเลย นี่คือมะระเหรอคะคุณอะไรนะ
มะระขี้นกมะระขี้นก
มะระ
อร่อยมากข้าวเหนียวมากเลยอ่ะลุยครับ
เราไม่มีงกพริกนะจ๊ะให้ไปเน้นๆแล้วใครอยากเผ็ดสะใจแบบโอปป้านะคะนี่เลยจ้ะ
คือดีมาก นี่ฮะนี่
นี่เรากินไปแล้วเหลือเท่านี้
กะเหลี่ยงครับ กะเหลี่ยงนะฮะนี่
พริกเผากะเหรี่ยง
พริกเผากะเหลี่ยงครับลุยครับ
อันนี้คือเผ็ดระดับ โอปป้าต้องร้องขอนะคะ
เป็นหลักประการเอง
เผ็ดจริงจัง
อร่อยมาก
มาก <laughs> ต้องกินข้าวตามเลย
นี่ฮะ
นี
สะโพกไก่นะครับ
่
นี่
กินกันอะไรดีคะแจ่วนะแจ่วไหม
ลงมา แจ่วครับต้องแจ่วบวกต่อนด้วยฮะ น
นี่
ี่ แบบนี้เลยฮะกับข้าวสวยก็อร่อยครับร้อนๆมาฮะลุยครับ
มีน้ำพริกของเราติดตู้ไว้นะคะยังไงก็แซ่บนัวแน่นอนนะคะ แต่สำหรับใครที่พอกินเผ็ดแล้วนะคะรู้สึกว่าเผ็ดเกินไป
ดีมาก
อ้าวยังไม่ถึงเหรอคะ
ลองครับ
เอาใหม่นะคะ ตัดทิ้งแล้วกันนะ
ไข่
กินกับไข่ก็อร่อยนะจ๊ะพริกกะเหรี่ยงดีกว่าพริกกะเหรี่ยง
มา นี่ก็เหรียญกับไข่นะฮะ เดี๋ยวตามด้วยกระเจี๊ยบนะครับเคลือบท้องลุยครับ
ใช้เวลากินเผ็ดๆเราต้องกินข้าวไปรองท้องก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่กัดกระเพาะเนาะ
จริง คือหิวข้าวไม่หรอกหิวมากอร่อยมากด้วยจริง
อร่อยสิ เรารับประกันนะคะเพราะว่าเราชิมจนกระทั่งมันใช่จริงๆเราถึงจะแบบทำออกมาขายนะคะ
ลุยครับ ถูกต้อง มีข้าวต้องมีหวาน นี่
นี่ ยอดฮิตฮิตสุดๆพูดเลย
ใช่ฮะ อันนี้นะฮะ
รับรองว่าของเรา
ไข่เค็มลาวาครับ
ไม่เหมือนใครฝอยทองค่ะ
เอ้ยไม่อันนี้ฝอยทองครับผิดอันเนี่ยโอ้โห
แต่ไม่ต้องห่วงนะคะเวลาส่งไปเราจะแปะให้ว่าอันไหนเป็นอะไรนะคะ
ลุยฮะ โอ้ ไม่หวานเกินฝอยทองนุ่ม
ใช่มันกำลังดี
ซอสดีลงตัวมากๆ
เข้ากันกลมกล่อมมาพิสูจน์ความลาวากัน
นี่ฮะลาวาของเรา หยดติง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 เลยอะมา ลุยครับ
หลายคนบ่นว่ากินในรถไม่ได้เลยเพราะมันไหลเยิ้ม
โอ้โห บีบดังมันแป๊ดเลยนะฮะ
แป๊ดเลยเหรอ แต่ลาวาของเราเด็ดดวงจริง
จริงๆ
ใครกินก็ติดใจ และอันนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ
ตัวใหม่แล้วสุด
นูเทลล่าอัลมอนด์
นี่ครับเยิ่มๆ
นี เห็นไหมเห็นไหมเห็นอัลมอนด์อยู่ข้างในไหมคะ
นูเทลล่ามันหนึบหนับนะมันอร่อยมากบอกแอลมอนด์กรุบๆโคตรดีเลยลุยครับ
และ นูเทลล่าเป็นรสชาติช็อกโกแลตที่แบบอร่อยอ่ะมันดีดีมากมาก
รสชาติอินเตอร์แล้วอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยจริงๆนูเทลล่าเนี่ยอร่อยค่ะขอให้ดูไส้อีกทีนึงค่ะเนื่องจากเป็นตัวใหม่นะคะ
เจ๊นี่เด็ดมาก นะครับ นี่ครับนูเทลล่า
นี่ดู กันอีกทีนะคะ นูเทลล่าอัลมอนด์นะคะ ตัวใหม่ล่าสุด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 นะคะ
ลุยครับ
อร่อยจริงๆ
Faadfood อร่อยทุกอย่างเลยครับสุดยอดเฉียบอบการันตี เด็ด
ทั้งคาวและหวาน
กินหวานเสร็จเดี๋ยวกินข้าวต่อ
ได้หมด
ยันหนมไม่พลาด
สั่ง ที่ไหนคะคุณ
สั่งได้ที่ไลน์แอดนะฮะ @faadfood @faadfood ครับ สั่งเลยนะครับ
หาเงินแต่งงานเหรอคะ
ถูกต้อง
กินจากโต๊ะคืออะไรก่อน
โต๊ะใช้แล้วใช้เองกับมือทำอะไรก็ได้